เอาละครับสวัสดีครับต่อมาเป็น EP ที่49แล้วบังครับภารกิจที่ผ่านมาสำเร็จทั้ง operation ก็คือสนขนส่งทยดีเฟนเดอร์ไปหาองค์จกักรพรรดิได้ที่คอร์ซันแล้วตอนนี้เรากําลังได้รับภารกิจใหม่ไปที่ดาวดวงใหม่กับมิชชั่นชุดใหม่ไม่รู้คืออะไรไปดูกันดีกว่าไปไปอยู่ที่ counter attack new threat m i s s i o n 10 EWT system ไอรีนี่ไคเนกนะที่เอาไทยดีเฟนเดอร์ไซเอนติสไปนะเราได้เจรจากับมันแล้วเราก็ไปว่ายานที่ต้องไม่ติดอาวุธต้องไปแลกเปลี่ยนบางอย่างเพื่อเอาตัวประกันคืนมาเราต้องการหนึ่งยานเอสคอร์ดหนลำแล้วเราจะให้คุณเป็นคนเอสคอร์ดคุณจะบินกันโบ๊ทดูไปนะ ถ้าเกิดสมมติว่าการแรกเปลี่ยนนั้นเป็นไปได,ด้ดีนะในจังหวะที่ทุกอย่างเป็นไปได้เรียบร้อยเรามีแผนเซอร์ไพรส์มันอินทริคเตอร์นะคริเซอร์เรคอนะจะพุ่งเข้าไป90วินาทีหลังจากมิชชั่นนั้นสำเร็จงานของคุณนั้นก็คือ d i s a b l e ิลทรานส r t อรนะทุกลำแล้วทำลายไฟเตอร์ที่เหนือนทั้งหมดเรยครอนะจะมาพราะกับ ATR <ม>เป็นสักฝูงหนึ่ง แล้วยานครูเซอร์นะก็จะเตรียมปล่อยไฟเตอร์ของข,องของ้อมงคุณจะไปที่นั่นตัวคนเดียวตั้งแต่แรกแล้วคุณจะไปในฐานะของคนที่ดูแลยานชา็ตเทิเลเรเนดาวันหลังจากที่คุณได้รับข้อความวิทยุฟูลสปีดทูคาริมินานะก็คือถ้าได้ำคำนี้มอไหร่ลุยเลยเราจะตลบหลังมันไหนดูซิรูอพี่ระคุม หนไอ้ครามลอร์ทารักเนี่ยมันไม่ใช่ไพเรทธรรมดานะเธออ๋อเธอเหรอเป็นกลุ่มผู้นำโนมมดิกวอริเออร์กลุ่มสุดท้ายนะรู้จักกันในนามนามิามพวกนามิเนี่ยไปอยู่ที่อัลเทอริมตั้งแต่สมัยโคลนวอลและถูกลงลืมไปแต่หลังจากที่มันได้จับไทดีเฟนเดอร์ไปมันก็เป็นสิ่งที่บอกกันแล้วว่ามันกำลังจะเรียกกองกำลังกลับคืนมาหมายถึงเรียกความน่าเชื่อถือขึ้นมามันก็เลยจะประกาศอาณาเ,เขตของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่เป็นไปได้ในการจะเอาายเทคโนโลยีไปเนี่ยก็คือเพื่อจะหาวิธีการสร้างมันเพิ่มอย่างไรก็ตามนะจงระวังพวกนีคีแรนซอมพวกนีคีที่มันอ่าไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวนะขออีกทีหลังจากนั้นก็คือพวกนีคีนะพยายามจะให้ข้อเสนอกับเรา แต่แน่นอนว่ามันมีความต้องการจะจับไซติสของไทยดีเฟนเดอร์ไปอยู่แล้วตอนแรกถ้าเรามาถึงจุดนี้อันจะเอาลุยโอเคครับ ใช่มันต้องการมันได้ทยดีเฟนเดอร์ไปก็จริงครับแต่ถ้ามันไม่ได้ไซเอนิสต์ไปด้วยมันก็ไม่สามารถจะสร้างเพิ่มได้ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์มีสำคัญใช่ไหมการเรียนวิทยาศาสตร์มันสำคัญเราจําเป็นต้องเรียนเพื่อจะได้ถูกจับเป็นตัวประกันหลังจากนั้นเอ็มเพอเรอร์ต้องการให้ทาร์แกนะถูกจับเป็นนักโทษแล้วคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับ์ทุกสถานการณ์เพื่อจับยานานามิเอาไว้ให้ได้ครับ ทาแรกคือชีเหรอหน้าตายังไงวะผมไม่เคยรู้จักชื่อทาแรกมาก,ก่อนหรือไอ้ที่บุญในข้อมูลก็คือพวกทาแรกนี่เรามั้งที่ใช้ยาน Star ์เชเซอเป็นหลักโอเคแต่ยังว่านะครับทุกท่านคงจะทราบอยู่แล้วเป็นที่เลือกชื่อหรือชา Empire ไม่เจรจากับไพเวไปกันโบดเลยโอ้ไม่ได้ขับมานานแล้วกันบด รู้สึกในเกมนี้นี่เราขับกันโบ๊ทบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยมูว ain ันไปเรื่อยๆกับแลมดานะจ๊ะก็บอกอย่างนั้แนแ,นะแน่นอนโยกสิ่งที่ทำได้ตอนแรกก็โยกไปก่อนอนะเราจะต้องคุ้มครองแลมด้าหนึ่งไปนะครับแลมดาที่คือชื่อยานนะจริง,รงกสัสมันก็ชื่อรุ่นแชตเ t อรแลมด้าอยู่แล้ว อย่างดั้นจะชื่อแลมด้านหนึ่งอีกอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย,ยตามหลังลังท้ายไปไม่ทันไงไม่ทันตตมไม่ทันอ่ะแล้วก็โยกชฉีวลงลืมไปเลยขับดีเฟนเดอร์มากๆตอนนี้มันช้าจังโอ้สตาเชสเซอร์ aser, มากันเป็นฝูงเลยอินสเปกทุกลำ อ่นานักเวสามารถโอ้โหหรือว่าทาแรกก็คือกลุ่มไพเวทที่ใช้สตาร์เชสเซอร์เป็นยานถง <commence knocking> อ่าเรียบร้อย โอเคไปคิลิมาก,กันเถอะจัดฮะ <c oughs> อืมได้ได้ไ,ดไออิมพีเรียลมันบอกว่าเราไม่รักษาสัญญาเราจำไม่เคยได้เลยว่าเราสัญญาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ <c oughs> <c oughs> อะไรนะพาระที่มีก็คือพาระตายแล้วจริงไหมในอวกาศนี้ภาระในอวกาศทุกคนก็คือพาระที่ตายแล้วถูกไหมจ๊ะถูกเดี๋ยวจัดให้การรักษาคําพูดมันคือสิ่งที่ทําได้ต่อให้เราจะพูดไปแล้วหรือยังไม่ได้พูดก็าตามโอเคครับนิวคลาสต้าเชสเตอร์มาเฮ้ยเด็กๆยังไงข้อดีของการโบนก็คือมันก็ยังคงประสิทธิภาพดีกว่าสตาร์เชสเตอร์อยู่ดีเอ๊ะหรือว่าเขาเห็นดีว่าสตาร์เชสเตอร์เลยไม่กลเป็นอย่างถูกเพราะว่า ความไม่คล่องตัวของมันนี่แหละคือมันประสิทธิภาพในการบินมันก็พอๆกับวายวิงครับแต่มันแข็งเท่าเอ็กวิงยิงได้เท่าเอ็กวิงก็อย่างว่าราคามันถูกเท่านั้นเองอ่ะเอาสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงเนี่ยเออเรียบร้อย The Devil O O อะไร O Order Y สวยละใครยิงวะเดี๋ยวนะผมต้องจัดการกับใคร Red c r a w O Rewa Omega หนึ่งดดดดดด l a m d a จ๋า l a m ด d a กลับไปให้เรียบร้อยโอเคอันนี้ไม่มีช s เท t อันไหนที่เราต้องเก็บใช่ไหมงั้นเราก็ยิงไพเรททิ้งให้หมดครับ มันอยากยิงเราเราก็ยิงมันอ่ะเรามีแท็กเตอร์บีมด้วยแบบโอ้ยแค่นี้ไม่ต้องใช้หรอกชิวม่ต้องชาร์จด้วยอ่ะฝีมือระดับไหนโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอเคต้องชาร์จละต้องชาร์จละโอ้ยเดี๋ยวอื้อหืออื้อหือถ้ายานใหญ่จะยิงกันสักขนาดน,นี้ไม่ยิงมิสไซล์ไปด้วยเลยละ่ะเอ้ยล้อเล่นล้อเล่นไม่ต้องยิงมาผมล้อเล่นไม่ต้องยิงมิสไซล์มา โอ้สตาร์เชสเตอร์โบกิสฮัลโหลวายวิ่งมาใหม่ครับอเลอร์ครับหนึ่งสตาร์เชสเตอร์ดูทำอะใครมันมาวะไอ้ลำสีม่วงเนี่ยหรือไอ้ลำสีม่วงคือของซารัคส์ละไอ้ขยิง แล้วใครยิงวะแล้วใครยิงวะไม่เห็นมีใครในเรดาร์ーーเลยเดี๋ยวนะแล้วเมื่อกี้ใครยิงวะผมไม่เห็นมีใครมันจะยิงเลยพังมิชชั่นเกิดอ,อะไรขึ้นงง อายิงสิบยิงสิบสองมีใครเล็งแล้วไหมไม่มีใช่ไหมคอสทายอ่าไอบีวิงโบกิสผมต้องพุ่งไปทางบีวิงละเพราะว่าโอ๊ย you under จะทำยังไงทีวิงโครเดีย เอสคอร์ดโอเมกาบอมเบอร์ดิสทรอยผมต้องจัดการกับใครวะมันยิงแลมดานี่ว่าเอาวะรู้แล้วโอมาเต็มขนาดนี้ว่จะทำยังไงดียังไงดี ไอ้นี่ใช่ไหมย,ยิงเลยยิงสามชุดเลยโอยะไรกนหน้าขนาเนียฮะรับทราบไม่เดทรอยก็ได้ขอดีเซเบิ้ล โอเคโอเคโอ้หขอบคุณสูกสมมก้กำลังเสริมมาเร็วกว่านี้ได้เออกำลังเสริมทำไมไม่เอากำลังเสริมมาวะเราก็โง่มันมี r e รีส r c e m e n t อยู่หนึ่งชุดครับสามารถหย,หยิบจับมาใช้สอยได้อ่ะทีวิ่งจะเก่งขนาดไหนก็สู้ฝีมือไม่ได้อ่ะมีใครอีกไหมโคลเรียนทรานสปอร์ตอ๋อไอ้ c o l เ r i a n นี่มันทำให้มีพังอีกแล้วใครยิงอีกวะ อ๋อไม่เป็นไรเล็กขอทนไปทนไปทนไปทนทนไปโอ้โหทนไปนะทนไปนะไม่ว่ากันนะอ่ามาๆๆๆเ่นต้องหลายรอบกว่าจะถึงจุดนี้เล่นต้องหลายรอบกว่าจะถึงจุดนี้ไม่ยอมให้พังไง,ไง่ายๆเว้ยโอเคต่อไปโบกิสโบกิส สายซองครับเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้สิโผเอาอาอ่าอ้าโอเคหมดหมดยังเอโบกิสโบกิส โบกิสทีทีวิงครับอย่างที่ว่าครับทีวิงเป็นยานที่ถูกสร้างมาเพื่อกะจะตีตลาด a อวิงแต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้ดีเท่า a อวิงนะฮะก็ะเลยสวยไปช่วยไม่ได้โอ้แสดงว่าไอ้ลำนี้เนี่ยคอร์ราเนี่ยคือตัวหูเกือบสวยแล้วเนี่ยอีกแค่นิดเดียวถ้าเกิดสมมติว่ามันมาถึงนี่ซวยแน่นอนแล้วนี่อะไโอเครานราเซกราเฟ รามาเรไหนดูสิเออ่ Strike Cruiser Aranzi Must be capture ฮะไปช่วยฝั่งลุ้นต่อดีกว่าโอเคเกือ <laughs> บซวยครับอ่ะ Maximum Rate มมโอ้ <laughs> เล่นหลายรอบใครจะไปรู้ว่าต้องทำลายลำไหนนี่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ส่องดูไอตัวตัวแซหรือตัว Z แบบนี้นะครับไม่มีทางรู้เลยอ้าวที่เซเบิร์ตเราเออหมดงานแล้วแล้วมีใครอีกไหม ดิสเเบิร์นดิสเเบิร์นทักโบททักโบททุกลำเรียบร้อยแล้วโอ้ไปชาร์จชิวครับขึ้นแล้วก็ Normal Rate ครับ increase rate maximum เอ่อชิวมิ um rate. Rate. Okay. วนิมั่มเรท Normal Rate โอเคครบถ้วนครบถ้วนกระบวนความ ภารกิจสำเร็จรู้ล่วงไปได้ด้วยดีครับเ <Get destroyed. S 1> อ้า destroy ed. อ๋อเอ่อ must complete lambda complete red cross survive ibuto หนึ่ง capture ibuto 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 อ่ h capture destroy interdictor นะครับอย่างที่ว่าน่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้ไอ้พวกนี้หนีไหนดูไอ้ยานลำ โชวหมุน5นี่คือยานสาย m i l l ล n เนียมฟอคอจริงๆจะบอกว่ามันคือยาน YT 1น0 3นั่นเองนะครับผมอืมรุ่นมาตรฐานมีเลเซอร์แค่ด้านบนโพลีกอนยังนั่นอยู่เลยก็อย่างว่าครับไม่มีใครไม่รู้จักยานมิลเลนเนียมฟอคอนแต่ผมก็ไม่เเห็นยานลำอื่นเหมือนกันนะ โอเคเขานี่เราก็รอรอรอนะฮะตรงด้านหลังด้านหน้าสี่รูนี่รู้สึกจะเป็นตัวเออเหมือนสเตอบิลเลเซอร์แล้วก็มีแทรคเตอร์บีมอยู่ตรงหัวนี้นะครับเอาไว้จับคาโก้ส่วนเวลาจะบอดดิ้งกับยานลำอื่นเนี่ยสามารถบอดดิ้งได้หลายเส้นทางมากเอ่อโดยหลกัหลากๆการบอรดดิ้งเนี่ยมันจะมีบอดดิ้งด้านใต้แล้วก็ไอ้ตุบสีดำๆเนี่ยตรงเนี้ยที่จริงก็เป็นที่สำหรับเปิดประตู ด้านบนได้แต่โดยหลักๆการด็อกกิ้งก็จะมี Airdoc k ทางด้านซ้ายและขวานะครับก็คือติ่งตรงนี้ด้านใต้โดยรุ่นมาตรฐานมันก็จะคือที่สําหรับด็อกกิ้งเช่นกันแต่ว่าอย่างของฮัน s โอลหรือจริงๆเราบอกว่าตั้งแต่ยุคของฮัน s โอลหรือยุคของแดนโดวะป้อมปืนมี2อันนะครับคือบนและล่างนั้นออปชันด้านล่างแทนที่จะเป็นด็อกกิ้งแรมไม่ไม่เป็นละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นป้อมปืนแทนโอเคทักบสเสร็จงานไป แต่ว่าโดยรุ่นปกติจะไม่ได้มีจานเรดาร์นะครับเพราะว่าเรดาร์ในย,ยานไม่ใช่ไม่มีนะมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าของฮันสโซโลที่ติดจานเรดาร์เพิ่มหรือเลนโดนเสตจานเรดาร์เพิ่มเพื่อสามารถสแกนหรือรับรู้การมาของยาน imperial p i r ล t ไตต่างๆได้ระยะไกลกว่าชาวบ้านเขานะครับคือ ขอให้เราเห็นด้วยตาเนี่ยอะสมมติเรดาร์เนี่ยมันจะบอกที่ระยะ20กิโลมันจะรู้แต่ถ้าเกิดสมมติมีเรดาร์ขนาดใหญ่ๆดีๆระยะ50กิโลหรือ100กิโลเราจะรู้แล้ว,ว่าใครกลาลังมาใครกลาลังไปในขนาดเดียวกันนอกจากเป็นตัวรับรู้แล้วยังเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะสแครมเบิรสัญญาณด้วยสแครมเบิรสัญญาณก็คือจะทําให้การพิกัดเราเรียกว่าอนะไรจับได้แย่ลงนะครับมันจะมีการจับได้แย่ยงอแย,แย,แย่ลงอยู่2แบบ แย่ลงแบบแรกก็คือสมมุติว่าอุปกรณ์ของเราจับได้ที่20กิโลหากมียานเข้ามาอาเรียบร้อยใช่ป่ะยินดีด้วยมือวันไฮ้เปอร์ได์ของเรดวันพังนะแต่ก็ถือว่าธารกิจที่ดีเยี่ย,ยมเยยเยี่นี่เรียบร้อยแหรอ ภารกิจสำเร็จก็แหลมเลยครับกลับบ้านละวเมื่อกี้พูดถึงไหนนะอ๋อคือการสครับเบิลสัญญาณใช่ไหมซึ่งมันจบภารกิจแล้วไปพูดครั้งหน้าแล้วกันจะได้มีเรื่องพูดเนาะเอ๊ผมเองก็ไม่ค่อยรู้การสครับเบนะิลสัญญาณนักแต่เดี๋ยวผมศึกษาเพิ่มแล้วมาบอกกันนะครับอ่ะซัคเซฟซัคเซฟเมื่อไหร่จะเป็นเอเมรัลล์วะเป็นเกเนอโรลนานแล้วนะโอเคเรียบร้อยดีทุกอย่างทุกคนแฮปปี้กับผลงานโอเคครับผมอ่ะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสำหรับตอนนี้แล้วเจอกันใหม่นะครับตอนหน้าผมว่าต้องเจอไอ้ภารกิจคุ้มกันไอ้สายเดทรายเยที่เดี้ยงไปพังนี้แน่เลยอ่ะไม่รู้เดี๋ยวว่ากันแล้วกันครับโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ